สวัสดีนะคะ ตกเย็นนะคะเดี๋ยวลมตกแล้วนะคะ เราก็จะมาเคลียร์ข้างบ้านกันค่ะ อันนี้ของเพื่อนเนาะ เอาเส้นในซาเล้งเพื่อนเลย นี่เป็นส่วนของ หงแดงนะคะ ให้ยกซอยวะ ไม่ต้อง โอ้บ่แม่นอะ อันนี้คือต้นยางต้นนี้นะคะ ที่เอามาโหลดคลิปเป็นประจำนะคะต้นนี้จะมีสัญญาณนะสัญญาณดีนะคะ ถ้าถัดไปก็ไม่มีสัญญาณเท่าไหร่นะคะ เราต้องเคลียร์นะให้มันโล่งนะคะพอดีๆเคลียร์ปุ๊บนะคะ ลูกยุงมาค่ะตอนนี้นะคะเต็มเลยพุ่นนะอู้ยุงกัด อันนี้ก็น่าจะเสียมซ้อๆออกก่อนเนาะนะคะ นี่ก็ห่มหน่อยของเจ้าของสวนนะคะเพิ่นมาลกหญ้ามัน ขับไปเร็วแล้วก็จอด เหมือนตลาด เราจะยกไว้ตรงไหนนะดีเดีย ซาเล้ง ฮะ
ไว้ข้างหน้า นี่คือเอาไม้ออกเก็บออก
ยิ่งทำให้โล่งนะคะก็ยิ่งทำให้แบบ กันนะคะ หลายๆอย่างเนาะนะคะ เขี้ยวมังกรนี่ก็น่าจะแบบ นะคะเดี๋ยวตอนนี้เราก็ย้ายนะคะ มาอยู่มุมนี้แล้วค่ะนะมุมข้างๆด้านหน้าเนาะนะคะตอนนี้ดีๆเพื่อจะเอ็นอย่างรูปกับอันสลิงอันนี้นะคะ เจ้าของที่เพื่อสิมาอยู่นะคะตอนนี้ขอเคลียร์ก่อนนะ จะทำเป็นที่อะไรนะ
นั่งจิบกาแฟ
เมืองเนี่ยจะไปเคลียร์ปลา ยุ่งกับเริ่มออกมาแล้วค่ะตอนนี้นะยุ่ง เฮ้ย เสียงใคร เคลียร์ด่วนนะคะไม่ได้เนาะ มันหกไงยังเพื่อน เนี่ย เฮ้ย นี่จะเอาไปทำฟืนใช่ไหม โครงการโอ่งแดงดีๆนะคะตอนนี้ก็ เรื่อยๆไปก่อนนะคะพักไว้ก่อนนะคะ เฮ้ยรถใครมา ตอนนี้มีรถใครมาก็ไม่รู้นะคะ กำลังถอยหลังมาที่บ้านเราเลยค่ะตอนนี้นะคะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะคะ รถผู้ใดน้อนะคะ ถอยเข้ามาแบบนี้ ต้องสังเกตการณ์นะคะมีเด็กอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ FC เฮ้ย โอ้ยนอนนะคะ ยุงกัด เรียบร้อยนะคะพี่เจ๊เอานี่ออกเนี่ย มาใส่ ไม่รู้เพื่อนสิจมลงได้ป่ะ อ๋อ เดี๋ยวเราถอยเพื่อนเดี๋ยว <laughs> คือรถเจ้าของที่นะคะ เราได้ฝากเพื่อนไปเปลี่ยนแก๊สค่ะนะเป็นแก๊สที่บ้านม่วงนะคะ เนี่ยนะคะก็ได้ความอนุเคราะห์จากเจ้าของที่นะคะซึ่งเราไปไม่ถึงเนาะมันไกลอยู่เด้นะคะ ฝนป้าดซื้ออย่างมาหลากหลายแท้
เหลือ 223
เจ้าก็ใส่เงินเปลี่ยนแท้
นี่เนาะ
ฮะ
ใส่เงินเป็นที่ยังแล้ว
โอ้ย นี่จะไหนนี่จะไหนนี่ก็อันเนี่ย
สอง
อันนี้คือ
เสียบปลั๊ก อันนี้มันของเติมมันไปเติม อะไร
ทำไมหนู มาเร็วจัง
อู้เย็นจังวะ
เย็นเนาะ ก็คือเย็นฮะ
แม่หนูแอบขึ้นรถ
มันเย็นธรรมชาติอ่ะ
แมนป้าดทำไม่เตียงแถมจะเตียงนี่สิค่ะที่ได้เนี่ย
กระบะนะเนี่ย
จ้างเอายังวะไปซื้อเอาอะไรให้เขามาส่ง คือข่อยว่าน่ะให้เขามีรถรับส่งอยู่
มาแล้ ว แอบถ่ายอย่างนะ
ฮะ แอบ
ไปเลือกเอาของจะได้แบบใด
ถ่ายไง แอบถ่ายแม่หนูไงใส่แผ่น
แล้วก็
แม่แม่
แผ่นแอคเขาจะแถมมาไม่เยอะ เลยซื้อแบบนี้มาให้ด้วย
ใส่
แบบนี่ไงแผ่นอาร์ตนี่เขาจะแถมมาไม่ให้เยอะ
มัน
แต่ว่าเวลามันหมดเราก็ซื้อเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนอย่างนี้ เอาขยะเก็บไว้ด้วย ครับ
หนูแอบขึ้นตรงนี้นะเนี่ย
ขึ้นเลยล่ะ
กันยุงเขาเสียบในห้องน่ะก็ยุงออกมาเลยมันปะ
ปีนขึ้น
อ๋อนะคะก็อาร์ต
ก็ไปเสียบไปก้อนเนี่ย
แผ่นละแผ่นแผ่นละคืนปะ
เดี๋ยวละแผ่น ไอ้มันจะแบบว่าถ้าแมนว่ากับมันจะเป็นสีเขียวใช่ปะสีน้ำเงินเนี่ย แต่ว่า
ถ้าโดนไฟปุ๊บจะเป็นสีเขียว
เวลาเขาใส่ปุ๊บนี่จากสีเขียวมันจะเป็นสีขาว แต่ว่าในเมื่อเป็นสีขาวกับเปลี่ยนแผ่นใหม่
อ๋อเข้าใจละ
แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเขาเสียเบิดมือเบิดขึ้นสีมันก็จะอาจจะเป็นสองมือเปลี่ยนเพียงนึงสีนะเบิดสีน้ำเงินนี่ก็ค่อยเปลี่ยน
โอเคเข้าใจละนะคะ
แต่ว่าเขาแถมมาบ่ให้หลายเขาก็เลยซื้อแบบนี้มาให้พร้อมแบบ
ชื่อเพิ่ม
แบบเปลี่ยนมาให้เลยมันเขาบ่ได้ซื้อดูมันสิใส่ได้โดน
แบบว่า
อยู่ในนี่หลายได้นี่
เอาสิแหละถูกใจคัก นะคะ คุ้มค่าเลยค่ะนะคะ
เอองานคุ้มค่าอันนี้เขาก็ให้เป็นแผ่น10 แผ่น1
อืม
2 3 4 5 6 7 8 9 10 10อัน
อืม
อันก็ไปเสียไว้เลยตอนนี้หันตอนค่ำมันค่อยบ่ค่อยมียุง
อ่ะโอเค
อ่ะ เสียไว้เลย
ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนสีขาวก็ค่อยเปลี่ยนเป็นสีเปลี่ยนไหม
เดี๋ยวเราจะไปเสียบกันเลยนะคะพี่
เสียไว้เลย
ไปเสียบกันได้ดีๆมาทดลอง
เขาก็ใช่อะไรยุ่งเรื่องกันได้
ไปทดลอง อันนี้เราก็ได้ก่อไฟแล้วเนาะนะคะ แล้วก็ นะคะสานต่อเลยค่ะนะคะ ให้จบเนาะนะคะ เราทางแก๊สก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ พัฒนา ไปเรื่อยๆนะคะ เล่นตัวนั้นลูกนั่นเล่นตัวนั้นแหละ สอบปูนมาเพื่อนนะ ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พัฒนารอบๆบ้านค่ะวันนี้นะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะสำหรับงานเนาะนะคะ ขอบพระคุณค่ะ